สีน้ำจะเป็น
อ่าพับได้ไหมพับได้ไหม
อ่ะดูก่อนลูก ดูก่อน
พับได้ไหม
ดูก่อนคุณครูทำอะไร
พับได้ไหมคะวันนี้อ่าพับได้ หรือ
ว้าวว้าว
อ่าวันนี้คุณครูจะพับไม่ได้คุณครูไม่พับดีกว่า คุณครูให้มันไหลเองได้ไหมโอ้ยบ่ไหล
ว้า ว มันเหนียวเกิน
มันเหนียวเกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ
เป่าก็ไม่มีแรงอะมั้ง
อ่า คุณครูก็จะพับมันดีกว่าเนาะอ่าพับเองนะเด็กๆพับเองนะวันนี้พับไปทางไหนก็ได้
ตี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 แรงแรงๆตีแรงแรงๆเกย
โอ มบลูเกยเกยมาลูเกยเกยว้า
ว้า
วว้า
ว
วคุณครูได้อะไรมานะ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
โอ้
นะเออผีเชื่ออีกแล้วเหรอ
โอ้ยนั่นน่ะน่ะน่ะโอ้ยดูทางนี้สิเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอย่างอื่นได้ไหม
อ้าวคุณครูได้แมงแมลงเต่าทองสองตัว
ว้าวแมงเต่าทอง
โอ้มันกำลังจะไต่กระดึบกระดึบไปหากัน
สีสวยด้วยนะ
อ้าวมันจะเข้าหลัง เอ๊ะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยไหมคะ
สวย
อ่า วันนี้เด็กๆ เด็ก ๆ พับเองนะคะ คุณครูจะหยดให้แล้วเด็กๆพับอย่าเพิ่งพับให้เยอะๆ ให้หมดทุกสีเลย
เอาเยอะ ๆ เลย
อืม
ดูสิ
ให้ทุกสีเลยแล้วพับเอง
ปานมีแรงตบป่ะ
อืมอ่าปานเอา
ตบแรง ๆเลย
ตบเองพับเองอ่ะแทมแทมนั่งลงแทมนั่งลง
อ้าวพับแล้วก็ตบแรงๆปานตบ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 แรงๆ
อ่า เปม มาแล้วเหรอ
ตบให้ทั่ว ตบให้ทั่ว อ่า
เฮ้ยพัดลมนี่ก็ได้
เอาพัดลมมันนู้นยังหมุนอยู่ เฟรมจะเล่นไหมเธอ ว้าว สวยจังเลย ของปานเป็นอะไรดูสิปานลูกของหนูเป็นอะไร
อ่าแคมพับเองพับ
เฟรมมานั่งสิเร็วๆ
พับอ่ะ
จะได้ทำงานเร็วๆ
อ่ะ
นั่งลงตรงนู้นไปนั่งตรงนู้น
พับอ่ะตบ
เออเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นกับเขาดอก
อ่ะตบ
ว้าว
อ่าดูสิ
อ่ะดูดูเพื่อนเขาทำดู ดูเพื่อนเขาทำลูกเขาทำยังไงโว้ยปาน
อ่าคุณวราพับเลยค่ะครับ
อ่าตีแรงๆตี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 ตบตบตบ
ตบตบอ่าระดา อ่า ไม่ต้องชี้ละให้หมดเลย
อ่าแล้วดูด้วยว่าได้ได้อะไรลูกเป็นตัวอะไรโว้วสวยจังเลย
แมงเต่าทองด้วยเหรอ เหมือนคุณครูเลยเหรอ
อ่า อ่าระดาเฟนระวังลูกเฟนระวัง
อืม อ่าเอ้ยเดี๋ยว อ่ะพับอ่ะ
อ่าตีแรงๆตีตีให้ทั่ว ตีตี
อ่ะเฟรมอ่ะเฟรมถือไว้
ตีให้ทั่วทั่วลูกตีให้ทั่วทั่วระดา
อ่าแชมป์เอาไปปะ
ตีอีกตีอีกให้มันสีมันกระจายให้หมดลูก อ่าเฟส
นี่จะมาจะเป็นแมง
โอ้ระดาได้อะไร
ได้แมงเต่าทองด้วยเหรอ เหมือนคุณครูเลยเหรอ อ่า
ว้าวได้อะไรคะเนี่ยได้อะไรคะ
อ่าพับอ่า อ่าเร็วพับ อ่ามาลูกมา
อ่า
ชี้เอาลงมา
อ่าเราชี้ลูก
จับไว้ลูกจับไว้
ตีแรงๆเฟสตีให้ทั่วลูกตีให้ทั่วทั่วเลย
อืม
ตีตีตีให้เป็นรอบนี่ฝั่งนี้ด้วย
อืม
ตีให้ทั่วเอออ้าวกลางออกดูซิได้อะไรเนาะ
อ่าชี้พับเร็ว
ว้า
อ่าชี้พับเร็วอ่าชี้พับลูกอ่ะพับเร็ว
ว อ่าชี้พับเร็ว
อ่าชี้อ่ะตบมาเลยอ่ะตบตบตบลูกอ่ะ
อ่ะตบตบตบลูกเอามือมาตบลูก
ตบเลยแปะแปะแปะแรงแรงๆอู้ยชี้จะได้อะไรตบแรงแรงๆลูกตบแรงแรงๆอู้
ตบตบตบ ว้าวอู้ของเฟสก็สวย
ตบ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 อ่ะชี้เปิดดูสิลูก
เฟสได้อะไรนะ ชี้เปิดลูก เปิดดูเปิดดูชี้เปิด
เฟรมเอากระดาษมา เปิดดูเร็ว
เปิดดึง ดึงออก
เปิดออกเร็วกลางออก
ว้าวว้าวว้า
ว้าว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 ว้า
วชี้ได้อะไรนะ
วสวยเลย
ชี้ได้อะไรเนี่ย
อ่ะถอยออกอย่าเอามือไปจับมันจะเลอะ
เฟรมมา
เฟรม
เออเดี๋ยวค่อยไปเอาลูก
เฟรม
เฟรมมาดู ผีเต่าทอง
ผีเต่าทอง
รวมกันได้เลยลูก
ตา เอ้ยเวฟเอ้ย
ผีเสื้อกับผีเต่าทองเหรอ
มันจะมั่วนักเลยลูกผีเต่าทองอ้าวพับ
ผีเสื้อก็เสื้อ เต่าทองก็เต่าทองเอาเฟรมตี
เอาพับเร็วๆตีตีแรงๆตีแรงๆอ่าไว้ตาที่อ้าวพัดลมก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวคุณครูไปเปิดพัดลมให้โอเค
ตีแรงๆตีแรงๆเฟรม เอาสองมือเลยตุบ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 เลยตุบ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  ตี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 อย่างนี้ตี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 อย่างนี้เลย ตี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 อ่ะเฟรมเปิดดูเฟรมเปิดดู
อ่ะเปิดแล้วเหรอเก่งจังเนาะ
อ่ะเฟรมเปิด เปิดดูของเฟรมสิระดาให้เขาทำเองสิลูก ว้าวเฟรมได้อะไรไปบอกคุณครูสิเฟรมได้อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ห้องของหนูหนูได้รูปอะไรอ่ะ
คุณนวลเหมือนจะเดี๋ยวก่อนเปิดพัดลมให้ก่อนมาตากพัดลมให้แห้ง
หนูก็ดูสิคะลูกมองดีๆ มองดีๆ มองที่ได้อะไรอ้าวหาวนอนอีกพ่ออ่ะสิหนูได้ดูได้อะไรหนูดูดีๆสิของหนูเป็นรูปอะไรลูกดูดีๆสิของคุณ
แล้วก็บ้าน
ฮะ แคมต้องเอาสีออกมาผึ่งลูกไม่ใช่เอาเสือเข้าหาตัวเลอะเสื้อแล้ว
แล้ว
เอาออกมางี้ เออ มันจะได้ไม่เลอะเสื้อ